จับไปเลย บ่ขาด โอ้
เอาของลงก่อน ค่อยเอาคน ปูนเอาไปไว้ใน
สวัสดีครับทุกคนเนาะ มื้อนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่หยังหลายทุกคน เหตุการณ์บ่ปกติเนาะทุกคนเนาะ ชายแดนนั่นแหละ อัปเดตล่าสุดเนาะ มื้อนี้วันที่ 8 ธันวาคมเนาะ น่าจะรบกันแล้วล่ะทุกคน รบกันรอบสองเนาะ อันนี้งานก็ต้องไปเฮ็ด รับใช้ชาติก็ต้องเฮ็ด คือว่านั่นแหละ อันนี้ออกมาฮับคนป่วยทุกคนเนาะ คือปู่กับย่านั่นแหละ ปู่เพิ่นป่วยติดเตียง ป่วยติดเตียง กำลังอพยพมาจากศรีสะเกษ อำเภอภูสิงห์นั่นแหละ เพราะว่านายอำเภอเพิ่นให้ออกจากบ้านเบิดทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านบ่ได้ทุกคน เสียงปืนดังตึมตึมตึม เสียงปืนใหญ่นะ มันก็บ่แน่บ่นอนเนาะ เพราะว่าเว้าง่ายๆ ก็เขมรเว้าบ่ฮู้เรื่องนะ ย้านยิงมั่วคือรอบก่อนนะทุกคนเนาะ รอบแรกอะ ยิงมาเซเว่นแหน่ ยิงมาใส่บ้านเรือนคนแหน่นี่ อันนี้เฮาก็ย้านอพยพยาก แต่ว่าเขาเจ้าส่วนหลายก็ทางบ้านแม่เฒ่าผม บ้านแม่สาวหวานนั่นแหละ พ่อแม่สาวหวานนั่น อพยพกันตั้งแต่เมื่อคืนก็มีแล้วแหละ แล้วก็เดินทางตอนเช้าก็มีเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้สิเดินทางมามันลำบากทุกคน ก็นอนเสี่ยงไปหน่อยหนึ่ง ก็เลยได้อพยพมาตอนสายๆ น่าสิใกล้จะฮอดแล้วทุกคนเนาะ เพราะว่าเช้าวันที่ 8 ก็เครื่องบินบินไปโยนไข่ให้ผู้ละหน่วยสองหน่วย แต่ตี 5 พุ้นเนาะ หรือ 5 โมงเช้านั่นแหละ แล้วก็ 7 โมงเช้า ก็คือสู้รบกันเต็มรูปแบบเลยทุกคนเนาะ ก็เสียใจกับทหารไทยเนาะ อัปเดตล่าสุดนะประมาณหนึ่งคนหรือสองคนนี่แหละ ที่ว่าเสียชีวิตจากการปะทะสงครามครั้งที่ 2 นั่นแหละ บ่แม่นสงครามเนาะคนเนาะ แบบคือหยังก็ชายแดนนั่นแหละ ปะทะกันอยู่ชายแดน ยังบ่ถึงขั้นสงครามหรอกทุกคนเนาะ ก็เลยน่าจะมา รอบนี้น่าจะมาสี่คนเนาะ รอบก่อนมาเป็น 10 ทุกคน พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็สิย้ายกันไปกรุงเทพฯ หาลูกหาเต้าหาผัวหา ย้ายกันแน่เนาะ แต่มามื้อนี้ก็สิสี่คนทุกคน มีพ่อเฒ่า แม่เฒ่า พ่อแม่สาวหวานนั่นแหละ กับปู่กับย่า เพิ่นก็สิ แต่ว่าปู่เพิ่นก็สิ รอบก่อนเพิ่นมาเพิ่นนั่งรถได้ทุกคน นั่งในแคปได้ กระบะได้ รอบนี้ต้องนอนกระบะมา เพราะว่านั่งบ่ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ ปู่เพิ่นก็เฒ่าแล้วแหละ คือว่านั่นแหละ คนป่วยติดเตียง เว้าง่ายๆ เนาะ ก็ดูแลกันไปทุกคนเนาะ บ่คิดว่าสิมาพ้อกับครอบครัวเจ้าของ ก็หดหู่ใจอยู่เนาะ พ่อมาแล้วทุกคน โอ้แม่นั่งหลังตัวนี้โอ้
ล้างนี้หลังคนเขา
เป็นอาชีพตัวผู้ดอนดอน
โอ้ย
ขบวนเนี่ยเป็นอาชีพตัวผู้เฒ่าได้มั้ยนี่
ยังวะ อยากเราเจ็บแห้งเจ็บคอเลยพอมึงก็ขับรถไปไว จ้าสวัสดีจ้าโอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่ง อยู่บ่ทันได้
เอาใส่รถเข็นนึกอุ้มไปเลยพ่อ
อุ้มหามเอาตี ใส่สายเดียวบาดในหลังบาดในดาก
มารอบก่อนนั่งได้
นั่งได้มารอบนี้ติดเตียง
รอบนี้ติดเตียง
ทรมาน ยากำลังงอมคุณเปิดประตูถอยรถก็ไปหามมาอยู่ปุ่นเอา เปิดเงื่อน หามเขาได้
เอ๊ะ
โอ้ยตายตายตาย
ไปโอ้ยหมากับพ่อหมา
ลูกก็ไปหากล้องถังออกก่อน
เดี๋ยวไปอยู่ข้างในก่อนลูกไป
เอ๊ะ เอาปล่อยมันหลุดเดี๋ยวผมนำมันเอา
เดี๋ยวไปใกล้ได้นะ
มาไปเลยครับ
จ้า
เอ๊ะมากิ้งกิ้งเหมือนเอาไปเร็วไป
มันสิขากันให้มันเร็ว
อืมอืม
ไปโอ้ย มันยาก ออกลูกพลัง
อย่าไปไกลเด้ออย่าไปไกลเด้อ ถอยไม่ได้ป่ะครับพ่อ
ถอยเขาเลยจังหามเขาได้หามยาก
น้ำเนี่ย
โอ้ยจังว่ายายเอ้ย
โอ้ รอบสองรอบสอง
รอบสองขากันให้มันเร็วเด้อ
อย่าไปไกลเด้อ
มาใต้ไปใต้
ที่โต๊ะแต่ผู้เฒ่านะทุกคนเนาะนอน บ่คิดว่าสิมาพ้อครอบครัวเจ้าของทุกคนเนาะผู้เฒ่าติดเตียงต้องนั่งนอนกระบะมานะ150
ใจสายเดียว
กิโล
ตากแดดตากหยังพร้อมนะ สวัสดีครับ
ไปขนของแม่จะถือให้เออให้ได้บ่
บอกไม่ได้พี่จะปูไม่อย่างไรครับ
อืม
เอาถือเอา
ดอนถือก็ได้ครับ
เออ
ให้ดอนถือก็ได้
เออ
หรือว่าเอากระบอกกัน
ได้อยู่บ่ายสองคน ถ้าบ่ได้ให้แม่ผมถือนะ
ให้เราซื้อให้ได้ด้วย
ท่านจิ้มหน้าจอท่านดับ
เออเฮ็ดบ่เป็นหรอกจ้ะ
โอ้
เอาของลงก่อนค่อยเอาคนเขาลดคุณเอาไปไว้ในเตียงคนก็บ่เป็น
อืมเนี่ย
เบิ่ง
เดี๋ยวเด้อนี่จับจังสีนี่
ติดอยู่ติดอยู่ คอยซุ่มอยู่
พอมันขึ้นมาก่อนนะ
ถ่ายมุมไกลๆกันพวก
เดี๋ยวประตูถามเอา โอ้ยายเอ้ยเจ็บเจ็บกระดูกกระเดี่ยวเอ้ย
จะได้บอก
ว่ามันนอนอยู่ข้างน่ะนอนอยู่นี่
นั่งโอ้นั่งบ่ได้นอน
นั่งบ่ได้ เอาของกระเป๋ามาก่อน
แม่ก็มาขนของซอย
นี่ก่อน
อายุนะ
เอาจากไหนบอก แอปไปเลยมันบ่ขาดหรอ โอ้
เรียบร้อย
เออได้อยู่ ถือกล่องอะไรดอน
อึดใน
ที่นอน ตัวสีนอน
แม่ที่นอนเนี่ย
แม่ฝากรบกวนนะครับ
พูดเอาไปเตรียมข้างในเลย
เอาข้างใน
มือซ้ายอันนี้มันดี
เอาเครื่องมานำ เครื่องเอามานำ
เอายังเอาปูก่อนดีบ่
ไอ้
ตัวนี้เอาตัวมันนิ่มอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยว มันมีอันนั้นเพิ่นอยู่ถุงลมถุงลม เออถุงลมมาให้นะ
เดี๋ยว
เอา จับตะปูเดี๋ยวไปสิหามขา
บ่เอาเพิ่นนอนทั้งเตียงทั้งแขกทั้งเตียงบ่นอนทั้งเตียง
มัน
เตียงไหน มันนอนมันนี่บ่พอ
มันยาวอยู่ แต่มันแข็ง เอาย้ำหัวลงไป
ตัวปูอันนี้มาออกปูอันนี้ก่อนออก
เดี๋ยวยกเราออกก่อนอันยกเราออกก่อน
ปูอันนี้ก่อน
เออปูถุงลมก่อน
ไม่ไหนอยู่อ่ะ
อ่ะพร้อมอ่ะ
ตั้งแต่แม่นท่าอยู่บ่เลย
แม่นอยู่ เออ เอาเจ้ามาถือทั้งทีที่ละอุ้ย แขนกับพอดีนะเฮ้ย บ้านเย็น เออนั่น
พอดีอันนี้ด้าน
มืองอมืองาม คือมือนี่ยากยากบ่ทาได้ก็ทานั้น จริงๆบ่ได้จับคือเก่า เราบ่หูพี่คู่ความหูหงายเด้อ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่
ปล่อยนั่งอยู่แต่ท่าเดียวอยู่ เมื่อยสิ
ต้นนี้ก็หอบแล้ว
หอมเหรอ
มาสุดที่แล้วยังว่าได้นั่งเข็นได้แม่ยายเอ้ยมาสุดนี้พอ
นั่งเด่นแม่
แผลเต็มดากอยู่
นั่งเด่นครับ
แผลเต็มดากเต็มก้นอยู่นะ
เมื่อแรงบ่จังอีพาแม่ไปเบิ่งของ
นี่แหละทุกคนเนาะ
ปิดประตูเนาะสร้างมันเข้ามาเบิด
เออ ปิดประตูก่อน
โอ้
ไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเด้อ
เอารถไปจอดห้องก่อนบ่ฮึ
เข้าบ้านเด้อเข้าบ้านเด้อ
รถไปจอดห้องก่อนเลย
นั่นข้าวสารอันเอาข้าวสารออกก่อนนั่น
วันนี้น่ะ
เดี๋ยวเอาของ
ประตูลูกปิดประตูซ่ามันเข้ามาหาปิดประตู
เอาของไว้ล่ะพอรถ
เข้าบ้าน
เดี๋ยวรถออกไปนอก
แม่เขาจับกล่องให้เจ้ารถ
นี่มาเปิดประตูก่อนนี่ได้เอาของลงก่อนนี่ได้รถนี่
เดี๋ยวขับรถออกไปลอง
เนี่ยบ่ได้ล็อกจะได้คือจังมันเปิดบ่ออก
เออโอ้ยขี้ดื้อสองเลย
นี่จอดนี่
จอดไปห้องหมดได้อันเอาไปจอดไปห้องใหม่
จอดห้องบ่ดิ
ของมันอันนี้เอาไปจอดไปห้องใหม่
เออ
แล้วว่าหยานม้าขูดเนาะ ไอ้หนึ่งดื้อ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อบ่ดิ่งเด้อ
มีรถเป็นห้อย
นะภารกิจต่อไปนำหมากลับเข้าบ้าน
เอาดอนถือกล่องให้
โบลิ่ง มากี่ดิ
มาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อ อันนี้ไม่เสียงปืนอยู่บ่แม่ทั้งหมดครับ
ยินอยู่เต่าตึมๆอยู่
เนี่ย ได้ยินเมื่อเช้ามันเครื่องบินเมื่อเช้าบ่จัก
เจ้าอันนี้ยินเสียงตุ่มๆมันเลยถามว่ามันเสียงปืนหรือเสียงหยังอันนั่นน่ะเนาะ
ได้ยินอยู่ยายเต่ายาย
เอาใส่กันตีห้า เมื่อเช้าเครื่องบินหักบินแต่เช้า
กำลังแล่นแตกสะนะโมอยู่
มันดังทางไหนดังทางกันทะลักหรือดังทางอุบล
ว่าอย่าเสียว
มันดังทางศรีสะเกษหรือว่าเอ้ย
เจ้าคิมนี่
ดังทางไหนครับพ่อ
ดันไปเรื่อนตอน
มันดังทางใด
มัน
ปืน
จับมันจับบ่ได้แล้วมัน
โอ้กันทะลัก
ไหนเอาเขารถเอาเข้าไปนี่
ละเอาเข็มเนี่ยเอาเข็มมันให้อันจะไปแล้วก็งัดขึ้นเข็มมันปลายเข็มมันแทงก็ เกี่ยแล้วก็งัดขึ้นเพื่อ แล้วทำมันสิ้นจิตภาพ
อย่าทุกคนเนาะดูแลกันไปนั่นแหละ
เดี๋ยวแม่จะ
แม่เฒ่ากับซ้ำ แม่
ยังบ่มั่นใจมัน
แม่เจ้าของคนที่สองเนาะทุกคนเนาะแม่สวานนั่นแหละดูแลซอยเรือกันไป ยามทุกข์ยามยากนั่นแหละ
เขาบ่ได้ว่าเลย
ถ้าถ่ายบรรยากาศการอพยพให้ทุกคนเบิ่งนั่นแหละ สบายมันยังบ่ทันออกมายังเพิ่นติดงานติดลูกค้าน้อยหนึงเนาะ
ย่านก็ย่านเข็ม
พอจอด
ดึงถอยเลยมัน
หรือถอยได้อยู่ครับ
ขาห้องผมไปแล้วมา
ไอ้ยับแย่
เบิ่งในถุงเบิ่ง เบิ่งในถุงใหญ่น่ะมีฝาบ่
ปูแล้วยังบอกได้อยู่บ่ครับ บอกได้อยู่
เป็นยังไง
บอกได้บ่ครับ
ม่วนพอ
ขี่รถ <laughs> ขี่รถตากแดดบ่
สบายดีอยู่บ่
เลขออกตัวไหนครับปู <laughs> เลขออกตัวไหนครับปู
ว่าแม่นคือหยังนะบ่
เนี่ยปูเลขออกตัวไหนครับ
โอ้ย
เลขตัวไหนมันงาม
โอ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่
เลข
บอกร้านลูกบอกเลขลูกร้านเนี้ย <laughs> โอ้ปูบอกได้ซ้ำนี่ ชวนบอกแล้วจังบอกครับหรือว่าบอกผู้เดียวก็บอกอยู่
อืม ตากแดดมาก
ตากแดด ขี้
เออ
ตามสบายคือบ้านเจ้าของโลดเด้อครับย่า <laughs> บ่เนี่ย
จ้า กระดาษเช็ดชูมาให้จักอันแหน่
ทราบเขารบกันแล้วคือสิบ่เกิน2-3มื้อก็สิบ่แล้วบ่ <laughs> สิรบกันโดนปานนั้นอยู่บ่
เออ
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้ว เด็ดขาดไปโลด เนาะทุกคนเนาะ
หาไข่ก็บ่ได้เนาะว่าโอ้
อันนี้เรา
ยาก
ออกจาก บ่ได้ออกจาก ลาเวียกมาหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนมา นี่แหละ รับพ่อกับแม่ เพราะว่า การงานก็ต้องดูแลนั่นแหละทุกคนเนาะเพราะก็เป็นกึ่งทหารอากาศทหารช่างอากาศนั่นแหละ ช่างอากาศแต่ว่าบ่ได้ไปรบนำเพิ่นดอกทุกคนเนาะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ซ่อมบำรุงเครื่องบินนั่นแหละก็ เพราะบ้านผมจาก ที่ทำงานก็ห่างกันแค่10โลขี่มอไซค์ปืนหน้าปืนหลังมาได้ ก็เลยขอหัวหน้ามาดูแลครอบครัวซอยหน่อยหนึ่งเนาะถ้ามีงานผมก็สิขี่เข้าไปนั่นแหละ เพราะว่าครอบครัวก็สำคัญเนาะทุกคนเนาะหน้าที่การงานหรือว่าประเทศชาติ เกี่ยวกับทหารก็สำคัญเบิดทุกอย่างแหละทุกคนเราก็ต้องแบ่งเวลาดูแลนั่นแหละผมก็เพิ่งออกมาเนาะ แม่มาฮอดก็ประมาณบ่ายสอง บ่ายสองออกจากบ้านประมาณ11โมงเช้าออกจากภูสิงห์150กิโลเนาะทุกคนเนาะ เห็นแบบนี้ก็ทุกคนฝากทุกคนให้กำลังใจกับครอบครัวผมแหน่เด้อเนาะทุกคนเนาะหรือว่าครอบครัวสาวหวานหรือว่าเมียผมนั่นแหละทุกคนเนาะ รอบนี้มา4คนพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่ากับปู่กับย่า ก็ดูแลกันไปแหล้วทุกคนเนาะ เฮ็ดคือบ้านเจ้าของคือว่านั่นผมก็เป็นลูกเขยก็ส่ำลูกอีกผู้หนึ่งของครอบครัวสาวหวานนั่นแหละทุกคนเนาะของแม่สาวหวานของพ่อสาวหวาน ก็ส่ำครอบครัวเดียวกันนั่นแหละ บ่ยาก โอ้ยย่าป้อนข้าวคือบ่แม่น ย้อนหลังไปจัก30ปีนะครับเนาะ <laughs> บรรยากาศย้อนหลัง30ปี
กินมันเชื่อมไอ้มันมีแตะมีหยังบ่อยู่ทางในว่าตำเผ็ดๆเนี่ย
แตง บ่มีแนวตำซั่นบ่
บ่หุงมา
เอาออกไปซื้อข้าวเดียวก็ได้ อิหยัง เอาบักหอยบ่
หอยขัว อันนี้หอยแซนี่ ตัวนี้งมมาในขี้ตม น้ำมันแห้งแน่ อ้วนๆ แม่แกงใส่นั่นเด้ แกงลาวนี่อยู่
ไปอ่อมใส่ผักหลายๆ คือสิคักอยู่ หอยจูบ หอยจูบอ่อมใส่
เออ อ่อมใส่ผักตัวมันแซ่บ
อ่อม
นี่คืออ่อมใส่ผักชีลาว ผักอิหยังก็อ่อม ผักกวางตุ้ง ผักหยังอ่อมใส่เบิด
อ่อมกินแบบแข็งๆ
เออ อ่อมกินแข็งๆ มาแลง แม่สิเอาเฮ็ดให้กินนะ ใส่ขึ้นหนึ่งอะไร โอ้ย ข่อยนั่งก็เจ็บหัวเข่าข้างเดียวนี่ นั่งแต่ท่าเดียว เอาอันนี้บังให้ปู่ เอ้ย ทรมาน
ตอนแรกนึกว่าย่าลาวนั่งกับปู่ โอ้ยเนี่ย
หืม
ตอนแรกนึกว่าย่านั่งกับปู่อยู่หลังรถ
เออ นั่งจะมาสินั่งทนได้ หลังก็ค่อมจังซั่น ข้างให้เราไว้ตลอดเนี่ยว่ะ มันคือบ่ฆ่ากันไป เป่าแล้วๆ ไป โอ้ย เมื่อย เมื่อย ฆ่ากันให้มันจบไป
มันดังแฮงบ่ ปืน เสียงปืน
ได้ยินเสียงดังตึมตึมอยู่ ตอนแต่เช้าๆ เลย
โอ้
เฮาบ่ค่อยได้ยิน
โอ้ ลุงวัดติได้ยินแฮงแม่นบ่
โอ้ เสร็จ แล้วไปอยู่ไสครับลุงวัด
อยู่ปางกูติ
ปางกู
ดังตอนเดินๆ ตอนหลับนี่บ่ฮู้
เอาเงินให้ลูกไปซื้อส้มตำแน่พอรถ
เอาไปย่า แล้วผมไปซื้อนะครับ
หืม
เดี๋ยวผมไปซื้อ มันมีหยังแหน่ ซื้อตำบักหุ่งกับหยัง มี ซื้อตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ครับผม
ตำนั่นแหละสองอย่างนั่นล่ะ เพราะว่าแกงขี้เหล็กปะเมียมาแล้ว
ซื้อตำบักหุ่งกับปิ้งไก่กัน
เออ ตำนั่นล่ะ
ลูกสาวแม่สิมากินข้าวนำอยู่บ่นี่ บ่ได้โทรถามอยู่
ไป มันเลิกงานได้อยู่บ่
เพิ่นน่ะเป็นเวร บ่ฮู้ว่าสิออกมาได้ยามใด
โอ้ เจ็บหัว อันนี้หัวเข่าเนี่ยว่านั่งอยู่ก็ได้เจ็บหัวเข่าเลย
ทุกคนเนาะ เป็นบรรยากาศ ดูแลกันไปเนาะ นี่แหละทุกคนฝากให้กำลังใจ Aun bannok ด้วยการเบิ่งโฆษณาได้เด้อเนาะ ไปหาเลี้ยงครอบครัวบัดนี้ หากับข้าวกับน้ำสู่ครอบครัวกินก่อนบัดนี้ อพยพมาแบบนี้ก็เมื่อยใจเนาะทุกคนเนาะ เห็นภาพแบบนี้ก็สิโตนผู้เฒ่านั่นแหละหลักๆ เนาะ ฝากให้กำลังใจครอบครัวผมแหน่เด้อทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิป เฮ้ย เมื่อยใจเนาะ เห็น คือว่านั่นแหละ บ้านเมืองเป็นแบบนี้ก็สู้ไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ ไทยแลนด์ พ้อกันคลิปหน้าทุกคน เดี๋ยวสิอัปเดตการใช้ชีวิตอพยพของครอบครัวเฮาให้เบิ่งเนาะ เป็นแนวใดนั่นแหละ หลักๆ ก็ให้กำลังใจคนป่วยติดเตียงไปนำกันเนาะทุกคนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย